จงจำแนกเจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด นิพพาน โดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะ คำตอบคือ เจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด นิพพาน เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้ว ได้ขันธ์สี่ อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเอ็ด สัจจะสี่ ขันธ์สี่คือ รูปยี่สิบแปด เป็นรูปขันธ์ในเจตสิกห้าสิบสองนั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือห้าสิบเป็นสังขารขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อายตนะสิบเอ็ด คือในรูปยี่สิบแปดนั้น โอฬาริกรูปสิบสองเป็นโอฬาริกธาตุสิบ เจตสิกห้าสิบสอง สุขุมรูปสามสิบหก นิพพาน เป็นธรรมายตนะ ธาตุสิบเอ็ด คือในรูปยี่สิบแปดนั้น โอฬาริกรูปสิบสองเป็นโอฬาริกธาตุสิบ เจตสิกห้าสิบสอง สุขุมรูปสิบหก นิพพานเป็นธรรมธาตุ สัจจะสี่คือ เจตสิกห้าสิบเอ็ด เว้นโลภะ ที่ในโลกียจิตแปดสิบเอ็ด รูปยี่สิบแปด เป็นทุกขสัจจะ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจจะ นิพพานเป็นนิโรธสัจจะ องค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตห้า เป็นมรรคสัจจะ เจตสิกที่เหลือสามสิบแปด เว้นองค์มรรคแปดที่ในมรรคจิตสี่และเจตสิกสามสิบหกที่ในผลจิตสี่ เป็นสัจจะวิมุตติ